Soul Knight เป็นเกมมือถือขวัญใจใครหลายคนรวมถึงผมด้วย มันก็ทั้งสนุกมีความหลากหลาย และให้ความรู้สึกแปลกใหม่ทุกครั้งที่เราได้ลอง skill ตัวละครใหม่ๆ รวมถึงไอเทม แต่ว่านี่มันเป็นเฉพาะกับ Soul Knight ภาคปกติ เพราะในคลิปนี้เราจะพูดถึงเกม Soul Knight Prequel กันนะครับ โอเคเราก็ขอเกริ่นไว้สักเล็กน้อยก่อนแล้วกันนะครับ คือเกมนี้ผมได้ลองเล่นมาแล้วนิดหน่อยที่แปลว่าเลเวล50 แต่ว่าเราก็จะมาลองเล่นในตัวละครใหม่กันนะครับ เพื่อความเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมถึงผมอยากเล่นสายอื่นด้วย นั่นแหละครับจุดประสงค์เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นตัวเดิมละโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เรากดเข้าเกมมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเออเราสามารถสร้างตัวละครได้ แต่ดูนี่สิ เราสามารถทำตัวละครได้ถึง 28 ตัวเลย เราก็สร้างตัวละครเป็นตัวละครหญิงกันนะครับ โดยที่ผมรู้สึกว่าไอ้หน้าตาช่วงท้ายเนี่ยมันค่อนข้างจะออกไปทางผู้ชายซะมากกว่าเนี่ยดิ ส่วนอาชีพของเรานั้นครั้งที่แล้วเราเป็นนักรบแต่คราวนี้เราขอเป็นคนที่ชั่วร้ายมากนั่นก็คือโจรนั่นเองครับ อีกอย่างนะลางสังหรณ์ผมบอกว่ามันน่าจะแรงด้วยล่ะ และนี่ก็คือเสียงจากลางสังหรณ์กันนะครับ คริเป็นแสนเก่งชิบหาย โอเค พอก่อนเข้าเรื่องกันต่อ เมื่อเราเข้าสู่ตัวเกม เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีเนื้อเรื่องด้วยว่ะแต่พอผมได้ลองอ่านคร่าวๆเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็มีปุ่มให้กดข้ามอยู่ใช่ไหมล่ะครับนั่นแหละครับกดมันเลย หลังจากที่เราตบพวกรังแกแมวไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่ส่วนของด่านนั่นเองสำหรับผมเนี่ยด่านหนึ่งมันไม่มีอะไรมากเลยนอกจากตบพวกกีกี้แล้วก็หาทางไปห้องบอสแค่นั้นแหละ แล้วก็ดูนี่สิตบบอสเสร็จแล้วได้รองเท้ามาด้วย และมันก็กำลังสอนเราใส่รองเท้าอยู่ แล้วจากนั้นก็เป็นเนื้อเรื่องแล้วก็ข้ามมันเลยดีกว่า สิ่งต่อมาที่เราจะได้รับรู้นั่นก็คือ skill นั่นเองสำหรับผมที่ไม่ค่อยจริงจังกับเกมสักเท่าไหร่ผมก็จะแบบว่าเอออ่านอ่านไปคร่าวๆพอแล้วก็กดอัพ skill มันไป และจากนั้นเราก็แค่ไปลองใช้มันในเกมจริงแค่นั้นแหละ และอีกหนึ่งอย่างที่เสริมความเก่งของเรา นั่นก็คือค่าสถานะ ผมเห็นว่ามันเขียนว่า DEX Main นะผมก็เลยกดอัพ DEX ไปหมดเลย นี่แหละเล่นเกมแบบไม่คิดเยอะ หลังจากนั้นเราก็เข้าตะลุยด่านไปเรื่อยๆ และเราก็จะไปเจอกับการปลดล็อกคลาสและใช่ครับในเมื่อเราเริ่มต้นมาแบบโจรแล้วเนี่ย เราก็ต้องเลือกอะไรที่มันดูสมกับเป็นโจรดี นั่นก็คือคลาสนักฆ่านั่นเองครับ จริงๆ ผมเลือกเพราะผมรู้ว่ามันเก่ง แต่ก็ใช่ว่าเราปลดล็อกคลาสแล้วเราจะสามารถใช้ skill ทั้งหมดได้ตั้งแต่แรกเลยนะ จริง ๆ แล้วเราต้องรอเลเวลถึงก่อนนะถึงจะใช้ skill ได้ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับ ฟาร์มไปยาวๆ อ๋อ อีกอย่างนะครับ มันมีพวกระบบปลูกพืชมาแนะนำด้วยล่ะ แต่ผมขอบอกเลยว่าผมไม่ได้ใช้มันเลยครับ เรามาพูดถึงในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างเลยดีกว่า ทุกคนคงจะเห็นพวก skill ในอุปกรณ์กันใช่ไหมล่ะครับ คือถ้าเกิดเราใส่ครบตามเงื่อนไข เราก็สามารถใช้ความสามารถได้ และสิ่งนี้เรียกว่าสเปค แล้วเราควรใช้อันไหนดีล่ะ ผมแนะนำเลยว่าหาอ่านเอาเองครับ เพื่อความเหมาะสมของแต่ละตัวละคร อีกระบบสามัญของเกม RPG เลยนะครับ นั่นก็คือเอโรดอนซึ่งผมปลดล็อกหลังจากผมเคลียร์ด่านไปสักระยะหนึ่ง อารมณ์มันแบบใส่ monster เพื่อเพิ่มค่าสถานะแค่นี้แหละ และต่อจากนี้ก็จะเป็นช่วงของการเล่นเคลียร์ด่านยาวๆกันนะครับและสภาพผมที่คิดในใจแล้วอะเมื่อไหร่จะเคลียร์ด่านจบวะเพราะว่าผมเล่นไปถึงเวล50แล้วผมรู้ดีว่าการนั่งเคลียร์ด่านอะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อมากเลยสำหรับผม ถึงมันจะดูเวอร์ไปหน่อยก็เถอะ แต่ก็เป็นเรื่องจริงนะ ในตอนที่ตัวละครเรายังไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ จนกระทั่งเราได้ปลดล็อกในส่วนของการเคลียร์ชั้นนั่นเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าของโคตรดีมากๆเลยสำหรับในการฟาร์มเลเวลของเรา คือการเล่นในโหมดนี้นะ ก็จะเป็นประมาณว่าเราไปตีมอนใช่ไหมล่ะ เมื่อเต็มหลอดปุ๊บเราก็เจอกับบอส อ้าว แล้วมันต่างจากด่านปกติยังไงล่ะ ผมก็อยากจะบอกให้นะครับว่าการตีมอนจนเต็มหลอดเนี่ยมันต้องตีมอนจำนวนมากเลย และไอ้มอนจำนวนมากพวกนี้ มันคือแหล่งฟาร์มเลเวลของเรา แถมมันตีง่ายอีกด้วย แล้วก็ตามสเต็ปครับ ผมก็เคลียร์ชั้นแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆแหละ ยาวๆไปเลย ก็คอยอัพสกิลบ้าง อัพค่าสถานะ เคลียร์ชั้นตีมอนไปเรื่อยๆ จนเลเวลใกล้ 40 จนตัวเราเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย เราไปตบด่านปกติน่าจะได้แล้วว่ะ และผมก็ไปลงลุยด่านจริง จนกระทั่งเราเคลียร์เกมช่วงแรกได้ ซึ่งผมคิดว่าช่วงแรกมันก็คือการเอาหินวางบนแท่นเนี่ยแหละ โอ้ ว้าว เนื้อเรื่อง กดข้ามไปจบ และแล้วเราก็เจอกับด่านอวกาศ ให้เราเล่นเคลียร์อีกแล้ว ไม่ถามความพร้อมของผมเลยเนาะ ในช่วงกลางเกมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากเลยนอกจากการเคลียร์ด่านในโหมดความยากที่แบบว่ามันเพิ่มระดับมากยิ่งขึ้น แต่ว่าพวกฟีเจอร์ในการพัฒนาตัวละครเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างพวกการตีบวกอัพค่าสถานะ แล้วก็เรื่องชิปที่ผมมองว่ามันมีดีแค่ไว้เพิ่มระดับสกิลแค่นั้นแหละครับ และอีกอย่างนะครับในส่วนของสกิลเนี่ยมันมีเรื่องสเปคด้วย ก็คือใส่แล้วมันจะเพิ่มความสามารถเสริมนั่นเอง แต่ดูจำนวนช่องในการใส่ด้วยนะครับว่ามันพอไหมเพราะว่าเราสามารถใส่ได้ไม่เกินจำนวนช่องที่มันกำหนดไว้เท่านั้น แต่ว่าเราก็สามารถอัพสกิลเพื่อปลดล็อกจำนวนช่องได้ และหลังจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงของการปั้นตัวละครได้สักที เพราะว่าเลเวลของผมนั้นมีจำนวนที่มากแต่ไม่ได้ตันนะ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยวิธีทำให้ตัวละครเราเก่งเนี่ยเราควรจะทำยังไงดี ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันมี top 100อยู่นี่หว่า เรากดส่องดูไปเลย ใช้ของแบบไหนกันนะ มันมียังไงกันบ้างนะอุ้ยน่าสนใจดีนี่ ผมก็ลองแบบเฮ้ยก๊อปไปเลยอัพสกิลแบบนี้ใส่สเปคแบบนี้ ใส่ของก็มีค่าสถานะประมาณนี้ใช่ไหมโอเคเราก็ลองเลียนแบบไป จนในที่สุดหลังจากที่ผมได้ลองผิดลองถูกมาตั้งนาน ผมก็เจอกับเซตในฝันสักทีครับและผมก็ลองเอาไปใช้เคลียร์ด่าน แล้วปรากฏว่าคือ damage เป็นแสนเลยว่ะติดคิทีโอ้โห แทบหมดหลอดคำเปรยๆนะ คุ้มค่าเหนื่อยแล้วในการเล่นแบบเนี้ย คือผมรู้สึกว่าผมเล่นตัวเก่ากับก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นอะไรที่ค่อนข้างจะเหนื่อยมากเลย ผมก็นึกว่า เอ้ย ตัวเองเล่นตัวละครกากหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เลย เป็นเพราะเราไม่เจอสกิลในฝันสักที ด้วยความที่เรากำลังภูมิใจมากเลยแบบว่าเฮ้ยเล่นด่านมาตั้งนานแบบเคลียร์โคตรเหนื่อยเลยตีมันก็แทบไม่ค่อยเข้า damage ก็เบาพอมาเจอเซตในฝันแล้วเฮ้ยมันโคตรเก่งเลยว่ะขอพูดอวยหน่อยพอดีมันอัดอั้นในใจมานานมาก จากนั้นเราก็เลยรีบกลับเล่นตัวละครเก่าด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราปรับแต่งเซตเนี่ยบางทีตัวละครตัวเนี้ยอาจจะเก่งก็ได้นะคันนักรบ ผลปรากฏว่าเฮ้ยมันก็แรงดีนี่หว่าสงสัยเราคิดผิดไป แต่ว่าตีไปสักพักหนึ่ง damage มันเริ่มน้อยจังวะเฮ้ยทำไมตีแล้วมันไม่ค่อยเข้าเลยนี่หว่าผลสรุปจึงออกมาว่าอาชีพนักรบเนี่ยกระจอกกว่าโจรอีกว่ะก็เอาเป็นว่านี่คือสิ่งที่ผมได้จากการเล่นเกม Soul Knight Prequel เอาละสำเนียงเพี้ยน เอาตามตรงนะ ถ้าเกิดเราไม่จัดเซตเก่งๆ หรือศึกษาดีๆเนี่ย การเล่นเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเบาและทำให้ผมรู้สึกท้อแท้ได้ละในการเล่น อารมณ์ประมาณว่ามันเป็นเกมที่แบบมีแค่ลากเดินกด skill กดตีแค่นั้นแหละ ส่วน skill นั้นจะหลบได้หรือไม่ก็ดูจำนวนดิ โอ้โห โผล่มาเป็นห่ากระสุนเลย จริงๆ คลิปนี้ก็เกือบไม่ได้ลงแล้วนะ เพราะว่าผมไปเล่นในเซตที่แบบว่าค่อนข้างจะเบามากเลยอะ คิดสภาพอะตีมอนในด่านนึงอะกว่าจะผ่านเป็น 5 นาที 10 นาที จนมาเกิดความฉลาดที่ว่า เฮ้ย เราก็จัดเซตตาม top 100 เลยนี่หว่า จากนั้นการเล่นเกมของผมก็สนุกขึ้นมากเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมสนุกกับการอัดคลิปนั่นก็คือ ผมเล่นเซตโจรครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพนี้แหละมันเหมาะกับผมมากเลย damage มันโคตรดี แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดเล่นแล้วต้องคิดเยอะ แล้วต้องศึกษาขนาดนี้แล้วก็ผมว่าผมไปเล่น Soul Knight ภาคปกติเลยดีกว่า ถึงมันจะคนละแนวก็เถอะแต่ผมขอเปรียบเทียบหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้ภาคปกติมันทำได้ดีมากเลยอะมันดูแบบทำได้น่าเล่นกว่า เอาเป็นว่าใครชอบอันไหนก็เล่นอันนั้นแล้วกันนะครับ ส่วนทางผมก็ขอลองเล่นเกมอื่นแล้วกันนะครับ พอดีว่าชอบเล่นเกมไปทั่ว ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วสำหรับคลิปนี้เราก็ขอบ๊ายบายทุกคนแล้วกันนะครับ เราก็ขอแปะ fan art ไว้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับในคลิปนี้เพราะว่ารุ่นน้องของผมเนี่ยเขาวาดภาพมาให้ผมด้วยแหละครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ้ยภาพมันก็น่ารักดีก็สวยดีเหมือนกันนะ ก็ถือว่าน้องครับภาพนี้ได้ลงแล้วนะครับ